คุณสร้อยมีภาวะขาดแร่ธาตุรุนแรง ทำให้เป็นลมและอ่อนแรง หมอแนะนำให้ปรับเมนูอาหารที่กินอยู่ปกตินะครับ เดี๋ยวหมอจะสั่งยาและให้รอดูอาการอีก1 ถึง 2 วัน
โอ๊ย ขาดแร่ธาตุเหรอคะ แล้วแร่ธาตุมันมาจากอะไรอะคะ แล้วสร้อยจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรที่มันมีแร่ธาตุบ้างอะคะ
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า แร่คืออะไร แร่เป็นสารอนินทรีย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีโครงสร้างผลึกที่แน่นอนและองค์ประกอบทางเคมีที่เฉพาะตัว การกำเนิดของแร่สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 กระบวนการใหญ่ๆ 1. การตกผลึกจากหินหนืด เกิดจากหินหนืดใต้เปลือกโลกที่เย็นตัวลง เมื่อเวลาผ่านไปสารประกอบบางชนิดจะตกผลึกกลายเป็นแร่ เพชรก็เกิดจากความดันและอุณหภูมิสูงในชั้นลึกของโลก แล้วถูกนำพาขึ้นมาด้วยลาวา 2. การตกตะกอน แร่บางชนิดเกิดจากการตกตะกอนในแม่น้ำหรือทะเล กระบวนการนี้เกิดขึ้นเมื่อแร่ธาตุในน้ำทะเลหรือน้ำใต้ดินระเหยออก ทิ้งแร่ธาตุไว้เป็นตะกอน เช่น เกลือที่เราใช้ปรุงอาหารก็เกิดจากกระบวนการนี้ 3. กระบวนการแปรสภาพ แร่บางชนิดเกิดจากการที่หินถูกความร้อนและความดันเปลี่ยนแปลง เช่น แร่แกรไฟต์ที่เราใช้ทำไส้ดินสอก็เกิดจากกระบวนการนี้
แร่ธาตุอยู่ในทุกสิ่งที่เราใช้ ไม่ว่าจะเป็น สมาร์ทโฟน รถยนต์ หรือแม้แต่ร่างกายของเราเอง ยกตัวอย่างเช่น แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูก ทองแดงช่วยนำไฟฟ้าในสายไฟ ถ่านหินถูกใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้า และเชื้อเพลิงปิโตรเลียมเป็นแหล่งพลังงานสำคัญในชีวิตประจำวัน แร่ธาตุเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป หากเราไม่อนุรักษ์และใช้มันอย่างมีความรับผิดชอบ วันหนึ่งเราอาจจะไม่มีแร่ธาตุเหล่านี้ใช้อีกต่อไป ปัจจัยที่ควบคุมการมีอยู่ของทรัพยากรแร่ธาตุ ขึ้นอยู่กับกระบวนการการกำเนิดทางธรรมชาติและการแปรเปลี่ยนของแร่ธาตุในสภาพแวดล้อมต่างๆ รวมถึงกิจกรรมของมนุษย์
การขุดแร่และแปรรูปแร่มีผลกระทบสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมทั้งด้านดิน น้ำ อากาศ และความหลากหลายทางชีวภาพ การจัดการทรัพยากรเหล่านี้อย่างยั่งยืนและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอนาคต แร่ธาตุมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคมในทุกมิติ ตั้งแต่การพัฒนาเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และการสร้างความเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาติ อุปทานและอุปสงค์แร่ธาตุเกี่ยวข้องกับความยั่งยืนของเศรษฐกิจโลก การรักษาสมดุลทรัพยากร และการปกป้องสิ่งแวดล้อม ต้องมีการวางแผนและจัดการที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้ทรัพยากรเหล่านี้ยังคงตอบสนองต่อความต้องการของมนุษยชาติในระยะยาว
แล้วคุณหมอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงอะคะ
พ่อสอนให้ที่ฮาวายครับ